Kongfa 5G นะครับวันนี้เรามา เรียนรู้เรื่องของ Facebook Marketplace นะครับ ขายสินค้า ที่ Facebook นะครับเราก็เข้าไปที่ แอป Facebook นะครับเข้ามา ไปที่หน้าตรง รูปร้านค้าเนี่ยนะครับเห็นไหมครับรูปร้านค้า ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับแล้วเราอยากจะขายอะไรให้เช่าที่พัก ขายของ นะครับ ขาย หรืออะไรนะครับยานพาหนะให้เช่าที่พัก แล้วเราก็มาสร้างรายการสินค้าของเรา ครับ จากนั้นเราก็เพิ่มรูปเข้าไปครับ นะเพิ่มรูปเข้าไป ใส่ชื่อใส่ราคาใส่หมวดหมู่ใส่สภาพ สินค้าเก่าหรือใหม่ นะครับใส่คำอธิบายเข้าไป นะครับแล้วก็ใส่แท็กเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นแบบคำใกล้เคียงนะครับ นะ ขายโทรศัพท์โทรทัศน์ iPhone Samsung นะครับอะไรเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับ สามารถที่จะซ่อนจากเพื่อนเราไม่ใหญ่เพื่อนเราเห็นว่าเราขายของเราก็ ติดซ่อนก็ได้นะครับแต่คนอื่นก็จะเห็นใน Marketplace ของเรา นะครับสินค้า นะลองกันเลยครับเพิ่มรูปภาพ อันนี้เป็นซิมโทรศัพท์ นะครับมานี้รูปภาพนี้ไม่ดีเอาใหม่ นะครับเราก็ไปแต่งภาพให้มันสวยๆหน่อยก็ดีนะครับ เวลาเราลง มันจะได้ค่อนข้างที่จะ โอเค นะครับ นะลงไปสัก ได้10รูปนะครับ ผมคิดว่าเราจะลงกี่รูปนะครับผม สองรูปนี้นะครับ ซิมเล่นเน็ต นะ10 เมกไม่อั้น ไม่อั้นไม่ลดสปีด นะครับ พร้อมโทรฟรี นะราคาเราก็ใส่เข้าไปครับ49 บาท หมวดหมู่ อาจจะเป็นโทรศัพท์ อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เรา นะสภาพใหม่ครับ ตัวเพิ่มเติมสินค้าตัวนี้มีอะไรบ้าง ชื่ออุปกรณ์หรืออะไรอันนี้เรา ลองใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับคำอธิบาย ครับเล่นเน็ต นะ เล่นเน็ต10 เมก นะครับเล่นเน็ต10 เมก ไม่อั้น ไม่ลด ครับ สปีด พร้อมโทรฟรี ในเครือข่าย ในเครือข่าย True Move <coughs> ตลอด 24 ชั่วโมง